ในโลกออนไลน์นะครับ มีการแห่แชร์คลิปนะครับ ผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งของชาวเวียดนามนะครับ ชื่อว่าฟูสวีท้อนะครับ ในนี้เขียนมาแบบนี้ ชาวจังหวัดลาวกายนะครับ ทางเหนือของเวียดนามนะครับ ติดกับพรมแดนจีนนี่นะครับ ทางเหนือติดจีนเลยนะฮะ ที่ถ่ายคลิปหิมะตกบนภูเขาลูกหนึ่งนะครับ ที่ชาวบ้านก็ต่างแตกตื่นนะครับ ออกมาถ่ายคลิปกันหลายคนเลยนะครับ คือคลิปดังกล่าวเนี่ยฮะ จะเห็นว่าหิมะเนี่ยปกคลุมพื้นดินนะครับ หลังคาต้นไม้ของหมู่บ้านนะครับ จนเป็นสีขาวโพลนแบบนี้ตามในคลิปเลยนะครับ ความน่าตื่นเต้นนะครับ ก็คือก็คือไม่ได้เห็นกันบ่อยๆในพื้นที่แถบนี้เลยนะครับ ทำให้ผู้ใช้ Facebook รายนี้เอาโทรศัพท์มือถือถ่ายทอด ไลฟ์สดลงโซเชียลนะครับ เพื่อให้ เฟซบุ๊ก เพื่อน Facebook คนอื่นๆได้เห็นนะครับ นอกจากบรรยากาศดังกล่าวแล้วนะครับ ชาวบ้านยังคงจับหิมะขึ้นมานะครับ แล้วก็โปรยขว้างเล่นแบบนี้ตามในคลิปเลยนะครับ หิมะดังกล่าวนะครับ ตกถึงสองวันนะครับ ก็คือวันที่ สิบเอ็ด และก็ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ อุณหภูมิก็ เริ่มอุ่นขึ้นนะครับ จนหิมะเริ่มละลายหมดนะครับ